สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับมาริกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาริจะพาทุกคนนะคะมารีวิวนะคะ ฟอร์ดRanger นะคะ รุ่น วายแทรค นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 132,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าออปชันและการตกแต่งภายนอกนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ มาริทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ เปลี่ยนยกเซตเลยนะคะ เป็นชุด F150 Spider นะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าด้านหน้าตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัวอักษร Ford ใหญ่นะคะ ตัวนี้ลูกค้าตัวตรงตัวอักษร Ford ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเล่นสีได้นะคะ ว่าต้องการสีแบบไหนนะคะ แต่ตรงนี้เป็นทำให้เข้ากับตัวสีรถเนาะสีส้มก็เลยเลือกเป็นสีส้มมานะคะ สีส้มออกทองทองเนาะแล้วก็มาพร้อมไฟ LED ด้านหน้านะคะ 3 ดวงนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ เราจะเป็นกันชนสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าเหมือนเดิมนะคะ เซ็นเซอร์หน้าทั้งหมด 4 จุดนะคะ ตรงนี้แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ เราจะมีมาให้อยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่น วายแทรค นะคะ แล้วก็ในชุด F150 ตรงนี้นะคะ เราจะมีไฟตัว C ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นไฟตัว C แบบ LED นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าด้านบนนะคะ ตัวนี้เราดัดแปลงไฟหน้านะคะ เป็นไฟมัสแตงนะคะ ตัวนี้มีคีบ 3 คีบอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟ daytime นะคะ วิ่งตอนกลางวันนะคะ พร้อมวงแหวนด้านในที่เป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับด้านบนตรงนี้นะคะ เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ ตัดเป็นสี two-tone เนอะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวสีรถสีส้มนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กและยางนะคะแม็กตัวนี้แม็กและยางตัวนี้นะคะ เป็นขอบ 16 นะคะ เป็นยางของแฮนกุ๊กเนาะตัวนี้ เป็นแม็กแบบลายออฟโรดนะคะ ตรงนี้เป็นลายออฟโรด สายลุยไม่ควรพลาดนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตรงนี้เป็นครอบแก้มสีดำนะคะ ที่ติดมาจากตัวรถอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 10 สปีดนะคะสำหรับตัว วายแทรค ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ด้านบนตรงนี้นะคะมาริใส่เป็นคิ้วกันสาดแท้ของ Ford นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ราวหลังคาตัวนี้จะมีมาให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะสำหรับตัว วายแทรค นะคะ ไม่ต้องแต่งเพิ่มเติมเลย แล้วก็บันไดข้างตรงนี้ก็จะมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ บันไดข้างตัวนี้นะคะ รองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักนะคะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อ ใส่ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ roll bar ตัวนี้นะคะ จะเป็น roll bar เดิมๆจากโรงงานเนาะ คือขับบนท้องถนนก็จะรู้ได้ว่าตัวนี้เป็นตัว วายแทรค นะคะ ตัว roll bar ใหม่นะคะ จะเป็นแถบสีส้มนะคะ จะทำให้ดูรู้นะคะ ว่าตัวนี้เป็นตัว Wildtrak นะคะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น เบ้ารองมือจับแบบปลายดาบนะคะ ตัวนี้เพิ่มมิติให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ใส่ที่ครอบไฟหลังนะคะ เพิ่มมิติให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะสำหรับตัว Wildtrak นะคะ เราจะมีกล้องมองหลังให้อยู่แล้วนะคะ ติดมาจากตัวรถแล้วก็เซ็นเซอร์ 4 จุดถอยจอดนะคะ ตัวนี้ ฝากด้านหลังตรงนี้ <laughs> ด้านหลังตรงนี้ กระบะหลังบรรทุกของได้เยอะนะคะ 1.3 ตันเลย ลึกนะคะเราตากล้องมา แผนให้ดูความลึกของกระบะเรานะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้างสำหรับด้านในนะคะ ตัวนี้เจ้า Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นเบาะสีส้มเป็นแถบสีส้มนะคะ เป็นเดินด้ายสีส้มนะคะ จะมี สัญลักษณ์ Wildtrak ตรงนี้นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เป็นเบาะหนังเนาะตัวนี้นะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีส้มนะคะ เดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะจะดูรู้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้เป็น Wildtrak นะคะ แล้วก็พวงมาลัยของเราก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีหน้าจอ Android มีหน้าจอแบบระบบสัมผัสให้ด้วยสามารถเชื่อมต่อ CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ มีระบบ sync เสียง 3 สั่งการภาษาไทยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับเจ้า Wildtrak นะคะ เราจะมีปรับเบาะไฟฟ้าเนาะสำหรับเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะคะ เบาะไฟฟ้านะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะมีเฉพาะคนขับนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเคแล้วก็ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ ตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ด้านบนตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นระบบปลดล็อกนะคะ สามารถปลดล็อกได้ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีส้มนะคะ เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีตรงกลางเราก็จะมีแถบวางน้ำให้นะคะ เป็นที่วางแขนได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นั่งสบายแล้วก็ไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็จะมีที่ต่อไฟ 12 โวลต์ให้ด้วยตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟให้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นปลั๊กไฟแบบเสียบอเนกประสงค์นะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านบน ก็ไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันได้เลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะพาชมรถ วายแทรก ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะอยากจะออกรถ วายแทรก นะคะสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ